บรรยากศยาศยามเช้าๆนะครับมากันแล้วนะฮะร,ร้านพี่อ้อยนะครับมาทามาแล้วนี่คอฟฟี่ชาคาเฟ่ราหวางรอพี่อ้อยไปเติมกาแฟสดนะครับด้านบนเรามาดูหน้าร้านพี่อ้อยกันดีกว่านะครับนี่หน้าร้านพี่อ้อยร้านพี่อ้อยเป็นบาร์เล็กๆนะครับ อยู่ริมทางนะครับในอําเภอกระนวนนะจังหวัดขอนแก่นนะครับร้านพี่อ้อยอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนพัฒนาการศึกษานะครับนี่เมนูนะเมนูให้เลือกทานนะครับจริงๆแล้วเมนูพี่อ้อยนี่มีเยอะกว่าในป้ายนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นเมนูแบบให้ทุกคนเลือกสรรแบบหาดูเลยนะครับว่าชอบเมนูไหนนะครับทางร้านพี่อ้อยก็มีเมนูผลไม้สดด้วยนะครับอย่างเช่นแบบที่ทุกคนได้เห็นประจํากันก็จะเป็น สตรอเบอรี่นะครับ นี่มาแล้วมา้วตะกี้ไม่กล้าไม่กล้าทักพี่อ้อยก่อนนะพี่อ้อยเห็นมี่อ้ายยุ่งๆเติมคลองอยู่นะครับเราอบเช้านะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับมากันแล้วนะครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับข้อพิชาคาเฟ่นะฮะวัดดีครับพี่อ้อยอยู่กับร้านบาร์เล็กๆนะครับร้านพี่อ้อยนะฮะน่ารักน่ารักนะครับสไตล์ร้านพี่อ้อยจะเป็นบาร์สองชั้นแบบนี้นะครับเปิดโล่งนะให้ลูกค้าได้ดูกันด้วยครับการทํา พี่อ้อยเป็นไงรอบเช้าเช้าสุดจัดไหมวันนี้เหมือนคลิปเมื่อวานเลยนะช่วงนี้ผมก็ขยันมารอบเชา้าด้วยนะครับทุกคนแดดส่องจ้ากันเลยนะครับข้างในร้านพี่อ้อยนี่ล่มนะทุกคนครับแต่ตรงที่เรายืนนี่แดดเปรี้ยงเลยครับดูนี่รับพลังงานแสงอาทิตย์กันหน่อยนะครตอนเช้าเช้าได้ได้พี่อ้อยทำไปเลยนะครับ พี่อ้อยจดคิวออเดอร์ตามเวลาแล้วก็น่าจะเยอะพอสมควรอยู่นะครับ mm hmm. เต็มสมุดเล็กๆนี่เลย mm hmm. เห็นพี่อ้อยออเดอร์แบบนี้สามารถสั่งหน้าร้านได้เลยนะครับทุกคนเผื่อใครผ่านไปผ่านมาแวะได้เลย mm hmm. พี่อ้อยทำให้ก่อนได้เลยนะครับ mm hmm. จะแวะทำให้นะ mm hmm. พี่อ้อยจะ mm hmm. เห็นลูกค้ามารอหน้าร้านไม่ได้รเราแค่จะรีบทำ ร้านพี่อ้อยสามารถโทรสั่งได้นะครับหรือไลน์ได้นะฮะแต่บางทีลูกค้าก็มีโวยพี่อ้อยนะครับไลน์มาไลน์มาไม่เด้งไม่แจ้งไม่ตอบไลน์นี่ค่ะมเด้งมาหลายคนเนาะขรวดเร็วคือเพจค่ะครับ ครับแต่ถ้าอยากให้ดีก็เน้นโทรเลยนะครับ,รบเน้นอ่าพี่โทรสั่งเลยนะฮะนี่นะฮะเบอร์โทรพี่อ้อยครับแคปหน้าจอโทรได้เลยนะครับแต่ถ้าใครจะสอบถามปรึกษานี้แนะนำทักแชททิ้งไว้เลย,เลยครับ ่ไม,ไ,มไม่สามารถ,าารถตอบได้นะเ,นเนะร <c oughs> าะแกต้องรับออเดอร์หน้าร้านด้วยนะครับใช่จะเสียอะไรเงินเฉยๆพี่อ้อยจะเสียอะไรเงินกับลูกค้าพวกกอนไม่ค่อยได้คุยด้วยอ๋อทักทิ้งได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวก็จะไปตอบให้นะครับถ้าแกสะดวกตอติดลูกค้าหน้าร้านตอบได้ทุกคนนะครับใจเย็นๆกันด้วยนะ ออกของพี่อ้อยนะคะเช้าเที่ยงเย็นนะคะครับช่วงพักเบรกใชช่่วงพักเบรกพักกเบรพี่แกก็ประมาณ10นาทีนะถึง20นาทีนะก็หลักๆก็คือจะเป็นเช้าตอนเย็นเคยเห็นพี่ว่าพักเบรกพักเบรกก็ชวนน้องหนุ่มกินขนมเล่นนะครับเพิ่มพลังนิดหน่อยกินข้าวกินปลานิดเดียวแต่พี่อ้อยกินไปแล้วนะ่นี่รอบเช้าาจริงเลย เจอใช่ไหมเมื่อวานเมื่อวานพี่อ้อยกินข้าวไม่ทันนะครับข้าวไว้เป็นชั่วโมงเลชอบชอบเมื่อวานพี่อ้อยกินข้าวผิดเวลาบรรยากาศในคลิปเราก็สบายๆนะครับสามารถทักทายได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์กินข้าวอยู่ลูกค้ามาพี่วายวิ่งใส่เงินมาก่อน โอรีโอ้ปั่นโอ้นะ่าทานเลยแก้วแรกนะครับแก้วแรกที่เราได้วันนี้โอรีโอ้ปนะั่นแต่แก้วแรกสำหรับพี่อ้อยคงไปหลายแก้วแล้วแหละนี่ขนาดแล้วผมมาแบบเช้าๆก็ยังไม่ทันแก้นะ มองหาลูกค้าใช่ไหมเนี่ยเ <laughs> ม็ด <c oughs> กาแฟนะฮะดู <h op> หู้มกลิ่นหอมๆตอนนี้อาสูดจม <laughs> ติดกินกาแฟร้านพี่ไหวแล้วตอนนี้กาฟแกันงน กาแฟไม่ได้ต้องอัดใหม่เลยนะครับไลไม่ได้นี่อัดใหม่อัดแรงก็ไม่ได้เนาะไหลลําบากนะครับคือแบบว่าถ้าอารมณ์แบบงุนหญินมาทํากาแฟไม่ได้แนวก่อนต้องแบบอารมณ์ดีๆนะครับมาทํากาแฟเพราะว่าการกาแฟนิดเป็นงานค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะผมมา แบบนี้ได้ไหมนี่พี่วาได้ค่ะได้เมื่อกี้ไม่ไหลเลยนะออูอ้จรกลิ่นหอมมากเลยตานั่กนกลิ่นอะไรจะหอมปานนั้นดูสิเไงล่ะพี่ป๊อปหอมมากหอมมาก <c oughs> ดูู้ดูขี้มากนุ่มๆเลยนะ แก้วนี้แยกชั้น <S 2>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  เสียงนี้เป็นเสียงตัดเหล็กนะครับโหูหน่อยนะคะพี่โออาจจะมีเสียงแบบนิดนึงนะครับพักนี้เพราะว่าตรงข้ามร้านพี่อ้อยเหมือนจะปรับปรุงเนาะนะครับปรับปรุงบ้านตัวเองนะครับแล้วก็มีเพลงเพราะๆให้ผมฟังทุกๆวันเลยนะครับเพลงช่างช่างเขาชอบแบบเปิดเพลงเพราะๆให้ฟังนะครับอืมดีมาก อันนี้พี่อ้อยจะทำเป็นกาแฟสดอะไรครับพี่อ้อยลาเตโยลาเต้กาแฟสดร้านพี่อ้อยนี้เด็ดมากนะทุกคนอร่อยมากนะครับอันนี้ลูกค้านะครับคอ,อคอมเมนต์เข้ามานะว่าอร่อยถึงใจมากนะครับรสชาตินี่ ออาแบบกาแฟสดดีๆเลยนะครับลาเต้น,นะครับทั้งสามแก้วนะเหมือนกันไหมพี่วายได้มีหวานนอดหวานน้อยอยู่อันนี้เหมือนกันอันนี้หวานปกติครับอามเลียรสชาติดังเดิมนะครับสูตรในทางร้านเลย น,นี้สภาพอากาศนี้เหมือนฝนจะตกอีกนะครับเมื่อวานนี้ฝนก็ตกช่วงบ่ายนะครับที่กระนวนเรากินหอมมากเลย <c oughs> <c oughs> กินกาแฟสดเนี่ยอยากให้ทุกคนมายืนตรงนี้จริงๆนะครับอย่างฟินเลย นี่ขนาดผมทานกาแฟสดไม่ได้นะครับยังรู้สึกว่าแบบกลิ่นหอมมากมามาครับพี่อ้อชงชงรอเสิร์ฟอยู่แล้วนะครับ แสดงว่าออเดอร์นี้รอเวลานะครับรลูกค้าจะรอ,อจัดส่ง ช่วงนี้เศรษฐกิจเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นเนาะพี่อ้อยรถเริ่มวิ่วงขึ้นนะเพราะว่าเมื่อวานก่อนผมเข้าในเมืองคอนแก่นนะโอ้รถเยอะมากเลยวันอาทิตยปกติได้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะที่ผ่านมานี้รถจะเงียบมากนะครับร้านจะปิดตัวกันเยอะเลยใช่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ะกี้ผมต้องแบบพักกล้องไม่ก่อนเลยนะพี่อ้อยตะกี้เสียงช่างตัดเหล็กค่อนข้างเยอะเลยครับยังไงก็ขออภัยทุกคนนะครับเราข่ามาออเดอร์นี้เลยครับคนทํางานนะเนาะพี่อ้อยเราก็ต้องเข้าใจกันนะครับดูผมข่ามาออเดอร์นี้นีะ่พี่อ้อยทําไปเยอะเลยนะครับมีฟ้ดแพนด้าก็ผ่านไปแล้วนะครับตออเดอร์ฟ้ดแพนด้าแก้วต่แก้วออเดอร์ตะกี้มีอะไรบ้างนะมีลาเต้หวาน หวานมันหวานน้อยอะไรก็ครบเลยนะครับขออภัยทุกคนนะครับอาจจะไม่ประสิทธิ์ประ่อนะครับแต่ผมก็กลัวทุกคนแบบจะยังไงล่ะเสียงดังนิดนึงเนาะก็ข้ามาที่จุดที่แบบเงียบสบายๆเลยนะครับนี่มันวอเดอร์นี่กาแฟแก้วจิ๋ว <laughs> เท่าไวก็ยังอุตส่าห์หยอดถูกอยู่เนาะนะเกลีกๆเกลเป็กเปาเป๊ะนะคะย่ามีอะไรข้างล่างนี่าไหรเป็นเลหลืองๆน้ำึุ้เหรอของคาราเมลกาแฟอะไรใส่คาราเมลกาแฟคาราเมลมีนะ อกาแฟสดคาราเมลคาราเมลมัคเโตอ๋ออ๋อนี่คือรู้ไหมไม่รู้นะครับออไปก่อนคา, <c oughs> าราเมลมัคเอโตนะครับวันนี้อากาศเย็นใช่ไหมพี่วายดูปั่นฟูอย่างดีเลยนะครับ กินนมทำนมสดไรพี่อ้อยพี่อ้อยช่วงนี้พี่อ้อยอินดูอะไรติดซีรีส์เกาหลีเหมือนเดิมไหมซีรีส์จีน เน็ตฟิมไหม,ไมดูผ่านเน็ตฟิัไหมอืมเอติกตอ,อกครับต่างกันกับเกาหลีนะพี่วายซีรีส์จีนอารมณ์เขาใช่ค่ะแต่ว่าชอบอะไรหรูซื่อนะ่ะหืมหรูซื่ออะไรเนาะเป็นนางเอกน,น่ารักตัวเล็กๆจำชื่อเรื่องได้ไหมสิตอะไรนะขว <laughs> นสำนักอะไรสักอย่างเนี่ย,อ,อ,ยอะายกำลังสนุกเลยครับ มันเป็นแบบแนวน่ารักน่ารักครับบอสมองนะคะแนวเบอสมองชื่อนางเอกชื่อหลูซื่อนะครับ่เป็นนางเอกเสาพี่พี่ไปเสิร์ตามดี่อ้อยดูเป็นนางเอกที่น่ารักะค,ะครับอ๋อพี่อ้อ,อยจะค่อยๆหยอดกาแฟสดด้านบนแน่ๆเลยแก้วนี้มาเคลียร์โต้งานเนี่มาแล้ว ต้องเปลีย่ยน้ำแข็งให้แบบเท่าๆกันนะ พี่อ้อยกลัวผสมใช่ไหมเนี่ยก็เลยค่อยๆหยอดมันจะ,ะไหลเลยมันจเย็นเย็นมูครับเบาๆโอ้โหป่าได้โฟมนมไล้เฮงเด้งเลยนี่ดูเพลินเื่อนเนี่ยผมนึกว่าวิปครีมนะพี่อ้อยโฟมนมฟูมากมีหลายคนนะพี่อ่อสอบถามในคอมเมนต์ช่องยูทูบอิตกอบา พี่อ้อยทำฟองนมยังไงพี่อ้อยเคยเคยมีคลิปแล้วใช่ไหมพี่อ้อยเคยมีคลิปสอนฟองนมแล้วนะครับสอนการทำมีช่องอีดจ่อนอี่แหละก็ต้องแยกคลิปแล้วแหละดูเขาจะได้หายาเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ดูนะครับใครที่สอบถามว่าพี่อ้อยทำฟองนมยังไงให้ฟูให้นุ่มแบบตอนที่อ้อยนะครับสอบถามเข้ามาเลยโอ้ต้องดูด้านบนมุมนี้นี่ คาราเมลมักเชียตโต้นะครับใช่คับโอ้โหย,ย่อยยางกำงานศิลปะแก้วนี้กี่ย่อยแก้วสี่สิบบาทโอ้โสี่สิบบาทคุ้มๆเลยดูสีดูสีโอ้โหกับแก้วอฟฟีิชาคาเฟ่นะเป็นแก้วแบรนด์จากทางร้านพี่อ้อยนะครับต้องเองียงมาอ่านกันนะครับเพราะว่าพี่มาตั้งไรตัง้ง รอลูกค้าใชไ่ไหมนี่พี่อ้อยโอเคเดี๋ยวก็จะไปแช่ไว้ด้านบนนะครับต่อกันเลยนะครับออเดอร์นี้น่าสนใจมากอันนี้เขาเรียกว่าเมนูผลามาไม้สดไหมนี่พี่อ้อยชามะนาวนะครับออเดอร์ของลูกค้ามาสั่งไว้นะครับเดี๋ยวมารับ ดูดูดูเงินไงเห็นไหมุมคิดเลยตะเกียรกลิ่นมะนาวไหมไโดนกลิ่นแล้วผมคิดถึงส้มตำ <c oughs> ส้มตำกับไอ้อะไรนะตำซัวที่ใส่กับที่ใส่แต่ข้าวปุ้นไหมว่าเขาเรียกอะไรซั่วข้าวปุ้นเหรอ <c oughs> เออนั่นแหละที่ชอบกินอยู่เหรอส้มตำเห็นกินแต่ล่าคว จวงนี้พักชักลาบหน่อยเพราะว่าแพง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่ว่าจะเป็นคนคดีราคาสูง <c oughs> ถ้าจะกินแบบนั้นต้องมีเพื่อนเยอะๆครับช่วยกันหานแต่ก่อนนี้เท่าไหร่นะโลไล่เรียกกับหมูเลยเนาะใช่ทุกวันนี้มันสามสี่ร้อยแลได้วนะ่าแต่ก่อนนะตอนเล็กๆอะ่ะหมูโลละร้อยอย่างนี้นะคะครับ ระบวก็จะมาลูล,ละร้อยยี่สิบเนาะจะไม่ขายกันมากนะจะได้นค่กันลละร้อยร้อยี่สิบประมาตอนนี้พารูจ,จะสามร้อยแล้วนะคะผมว่าปีหน้าห้าร้อยแน่นอน <laughs> ราคาน้ำมันขึ้นไงแพาค่าคนโซงแล้ครับต้องถ้ากินแบบนี้ต้องต้องมีเพื่อนช่วยหานกันครับกินแต่จริงๆพวกแบบส้มตำลาบอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มีเพื่อนมันกินไม่อร่อยนะจริงๆต้องแย่งกันกินด้วยเนาะกินคนเดียวถ้ากินคนเดียวแล้วมันดูจืดๆนะฮะต้มตก็เหมือกันนะต้องมีเพื่อนแบบคอยตะกุยตะกายในจานกินหอมมากนะครับแก้วนี้ทุกคนหอมหอมส้มตำอย่างเงี้ยก็ต้องมีคนแย่งกินนะคะถึนจะอร่อยแล้วก็ห้ามกินโคกที่สองนะอ่า คกสองจะไม่อร่อยต้องทำโคกเดียวต้องซื้อมาครั้งเดียวสองโคกอย่างเงี้ยค่ะนที่วรมันแล้วแต่คนแต่ถ้าไปหยุดช่วงกินนี่จะจะเจือไปละแต่จริงๆเ้าเพื่อนเยอะสองโคกสามโกก็ได้นะไหวใช่ไหมเพื่อนแบบลอกลงอ่าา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 ามสาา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 าอาายาาากาา้า ตำป่าชอบอยู่อย่างหนึ่งที่มีไอ้ไม่เชอร์รี่กรุบกรุบดีเพราะว่าเพราะาผมทานปลาหมึกไม่ได้ไงพี่อ้อยทานอาหารทะเลไม่เก่งไม่เชอร์รี่ทดแทนได้นะออือร่อยด้วยนะครับไมยนานมีกคแาขอหวานมันนะอ,มอันนี้เป็นกาแฟเรอพี่้อยกาแฟโบราณ อ๋อกาแฟโบราณนะฮะลูกค้าขวนมันก็เพิ่มขาเป็เดัครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลากันไปกับออเดอร์นี้เลยนะครับพี่อ้อยขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่องอิดกอบนะครับโอ้ยหอมกลิ่นกาแฟโบราณเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนขอให้มีความสุขกันนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับพวกเราพามส่งพลังงาน การทำเครื่องดื่มแบบมีความสุขนะครับดูสีกาแฟโบราณสักกลองเดี๋ยวผมถ่ายแก้วนี้จบเลยแล้วกันจะค่อยติดกล้องตามตรงว่าตอนนี้พี่อ้อยมองกาแฟตัวเองเ <c oughs> มื่อคราวนี้ทำหลายแก้วเลยใช่เททชสเคกาแฟผมหยุดช่วงถ่ายไปนี้ก็มีกาแฟหลายแก้วเลยนะครับรกาแฟสดนะคะเคกาแฟสด ชอบกินกาแฟะนะคะต่กินไม่เก่งไม่เก่งมากหรอกแต่ชอบแต่ก็ชอบอูออ้ดูสีกาแฟโบราณสีโบราณโบราณสมชื่อเลยนะครับสีน้ำตาลแบบเข้มๆเลยดูดสีเขานี่ต่างกันกันกบกาแฟสดเลยนะพี่อ้อยกาแฟคราสิก อ่ไม่ใส่ฟองนมหรอพี่วอยกาแฟโบราณเนะอ๋อโบราณต้องใส่ <c oughs> โบราณนี้ต้องใส่นมเกือเนาะข้าง <c oughs> บนรักษาเอกลักษณ์มาวาเมาดืมาเมากินกาแฟมาบลูกค้ามาลับไม่เต ชอบจริงๆอะไรข้างล่าง <ś les> สวยนะน่ากินมากๆเลยนะครับมันจะมีกลิ่นหอมแบบหอมเปลือกบ,บาๆใช่ครับอร่อยนะครับดู๋เกลียน้ำลายเลยอ,อือน้าผ่านมาเอาละไปจริงๆแล้วน,น,นะครับคอยมีความสุขกันนะครับไม่วา,านะครับทุกคนสวัสดีครับ